สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่า ppsspp นะครับ มากดกันไปเลยครับ ตั้งค่าเกมไหนก็ได้งั้นผมเอาเกมนี้แล้วกันครับ อันนี้ฮะ แนะนำให้เป็นอันที่สองอะ ก็แสดงผลบล็อกสู้ อันนี้ไม่ต้องติ๊กนะ แล้วแต่จะติ๊กก็ได้ นี่ขอติ๊กแล้วกัน ขอสักปิดนี่เองนะครับ เร็วในเกมก็ช่วยลบ บังคับให้ FPS สูงที่60ไม่ต้องติ๊กนะฮะ ความเร็วในเกม 300 พอดีกว่านะฮะ นี่ 1 XPSP ก็พอนะฮะ นี่ขอเป็นแนวนอนแล้วกันนะ แล้วมันจะได้ไม่ถนัด พวกนี้ก็ต้องติ๊กนะ ยกเว้น อันนี้ อันนี้กับอันนี้นะฮะ อันนี้ถ้าติ๊กแล้วมันจะแหลกมากเลยฮะ อันนี้ก็แหลกเหมือนกัน แต่ไม่แหลกมากเท่าไหร่ <coughs> แล้วก็อันนี้พวกนี้ไม่ต้องติ๊กเลย พวกนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้ความเร็วแล้วกันฮะ ต่อไปเป็นการควบคุมนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรยาก เครือข่ายให้เป็น 5D831184 อันนี้ฮะ CPU Max นะฮะ นี่ก็ นี่ไม่ต้องนะ พวกนี้ไม่ต้องติ๊ก นี่ก็ อันนี้ไม่ต้องติ๊กนะฮะ ไม่งั้นมันจะสะดุดนิดนึง อันนี้ก็ต้องติ๊กอยู่แล้ว เราต้องเซฟ นี่ก็เป็นนี่ก็แล้วกันนะฮะ ก็เป็นอันนี้นะฮะ ก็จะมีเว็บโหลดไอ้เกมพวกนี้นะ เทพบีท เทพมรณะนะฮะ ภาค 5 จะมีเว็บโหลดให้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ